ทุกอย่างหายงัวควายเต็มตารางเฮียนกะเฮียนห่างๆสร้างไว้ตั้ง400,000กราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อตู้แม่โซนและหมู่พวกทั้งหลายแหล่ทั้งผู้แสผู้สาวผู้บ่าวซ้ำน้อยทั้งน้อยทั้งใหญ่ล่ะครับสวัสดีครับมื้อนี้กับมื้อนี้เป็นวันที่22 พฤษภาคมปี 68ครับมื้อนี้ผมสิพาพ่อพี่น้องมาเบิ่งรถไปใส่กันเนาะกามื้อนี้ครับไม่รถแปลกๆนะแปลกๆเขามาใหม่ๆแล้วก็ในส่วนของ รถกลุ่มของรถครอบครัวจัง Fortuner จริงไหมครับเขามาอยู่ขั้นหนึ่งนะที่ผมเห็นนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือพูนเห็นบอลซูซูกิเพิ่นเฮ็ด คือยังรถพาท่องเที่ยวแลนในรีสอร์ทหรือว่าสวนสัตว์ประมาณนั่นแหละครับมีมาขายขั้นหนึ่งแล้วก็ในส่วนของกระบะหนาไม้ปี22ถึงปี23จังรุ่นนี้ครับคุณพ่อคุณแม่ครับ ตอนนี้บอกเลยว่า ราคาเพิ่นออกมาแล้วนะครับเริ่มต้นที่ 439,000 บาท แล้วก็เลขไม่บ่ถึงแสนจักขั้นเลย นะครับในส่วนรถกลุ่มนี้นี่เห็นบ่นี่ อันนี้ก็เป็น4ประตูเด้4ประตูเตี้ย นะครับทั้งมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้คุณพ่อคุณแม่ใครอยากได้แบบนี้แจ้งผมมาเด้อเดี๋ยวผมเบิ่งไว้ให้ครับอ่ะเข้าไปเริ่มต้นกันเลยครับในส่วนของรถที่เขามาเมื่อนี้ครับก็เป็น หน้าตาของมือนี้เลยนะครับรถเขามาเมื่อคืนนะครับ ในส่วนของ แต่ละขั้นนะครับที่รถเขามาเนี่ยผมสิพันมีข้อมูลตัวรถนะครับแต่ว่าคันคุณพ่อคุณแม่อยากได้ก็แคปหน้าจอหรือโทรถามก็ได้ว่าเอ้คันนี้ทะเบียนนี้ มันมีราคาไปนะครับเดี๋ยวก็โทรถามผมรถนะจังรถตู้สีขาวคันนี้จังสิครับ C183 มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้อ่ะนี่ให้ไล่นะฮะคักครับเนี่ยครับ เป็นป้ายฟ้าเลยครับพี่น้องเอ้ยเป็นป้ายฟ้าก็คือจดทะเบียนถูกต้องในโรงเล่มเขาจะเขียนว่า รถไว้สำหรับผู้โดยสารนะเนี่ยมาเบิ่งอ่ะ ที่คัก เป็นค่ายซูซูกิได้ครับนี่คุณพ่อคุณแม่ นี่ พูดอ่ะเฮ็ดดีดี เป็นรถลักษณะเหมือนผ้าท่องเที่ยวนะครับนำสวน หรือนำอุทยานเหมือนสิไหมครับเนี่ยงามคักโอ้ นี่เบิ่ง ถ้าผู้ใดอยากเอาไปใส่ต่อนะครับแต่ว่าถ่ายอยู่เพิ่นว่าเพิ่น สิขายราคาเท่าใดคณะกรรมการครับก็ถ่ายเขาเจ้าสรุปไว้เนาะจะเบิ่งผ่านหน้าผ่านตาในส่วนของโค้งสม มวลกรุ๊ปทีบครับผมสิบอกเลย ไอ้สองขั้นของคลิปที่แล้วที่ผมเคยบอกว่ามันว่างนะแย่งกันซื้อไหมครับผมก็ได้มาขั้นหนึ่งแล้วก็ยินดีด้วยครับคุณพ่อที่อยู่มหาสารคามนะกับฟ้าวโทรมาว่าอยากได้ก็ได้ดังใจโอ้ยดีใจน้ำลายครับอ่ะนี่ครับสี่ประตูเตี้ย ขั้นนี้776หัวตาแม่เด้เดี๋ยวผมเบิ่งกันว่ามันเกียร์หยัง เกียร์ธรรมดาครับขั้นนี้ เกียร์ธรรมดาน่ะเปิดเบิ่งได้อยู่นี่ เกียร์ธรรมดาครับ ไม่72,000นึงเด้ขั้นนี้ เนี่ย คันจำราคาบ่ผิดก็สิอยู่ประมาณ ถ้าเป็นนานี่ก็สิประมาณ400,000ต้นๆหรือว่า300,000ปลายๆแล้วคุณพ่อคุณแม่เด้ออันนี้ผมบ่ได้ฟันธงเด้อแต่ว่าประมาณนี้ซื้อเอาแคปครับสามารถแคปในส่วนของทะเบียนนี่5674เป็น หนาไม่แล้วคุณพ่อคุณแม่เอาเบิ่งด้วยมันเปิดได้บ่ เกียร์อีหยังระบาดนี่ เกียร์ธรรมดาครับ ไม่73,000หนึ่งครับคันนี้พ่อพี่น้องหาอยากได้ก็ ทักมาไว้ก่อนเด้อหาราคาออกให้ได้เฝ้าจองรถนะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็คือกฎกติกาคือขันราคาบ่ออกนะครับเฮาก็เฮ็ดหยังบ่ได้นะครับก็คือจองบ้านได้เนาะ ก็ถ่ายเพิ่นสรุปออกมาว่าราคาเท่าใดเฮาจังสิซื้อขายกันได้เนาะอ่ะ4ประตูหน้า19ครับเนี่ย8547เบิ่งกันนะ รถหัวตะเข่าเด้ครับเมื่อคืนผมเฝ้าตื่นแต่เช้ามากอะ ฝ่ามาเฮ็ด ไอ้วิดีโอให้คันนี้เกียร์ธรรมดาครับ คันนี้เกียร์ธรรมดาเด้ ถ้าผู้ใดหาอยู่4ประตูยกสูง ตัวนี้8547เนี่ยเบิ่งดีๆได้มีแครี่บอยพร้อมแต่ว่าล็อกกุญแจเพิ่นล็อกแล้ว เป็นเกียร์ธรรมดาครับหาผู้ใดหาเกียร์ธรรมดา4ประตูยกสูง นะครับเกียร์ธรรมดานี่คันนี้เลยหารถแล้วก็ในส่วนของ Altis เนี่ย4331ผมไม่แน่ใจว่าเป็นปี17หรือว่าเป็นปี19นะครับเพราะว่าหนามันหนาเดียวกัน คันปี17ก็ขายอยู่299หรือ300,000ต้นๆนะครับ เนี่ยขายดีคักนะครับรุ่นนี้นะรถตู้หนาเงา ก็มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาผู้ใดอยากรู้ราคาก็แจ้งถามผมมาก่อนนะครับเพราะว่ารถตู้ตอนนี้ ส่วนมากที่ซื้อไฟแนนซ์กันเราก็บ่ค่อยผ่านไหมครับ นาซันก็มีเด้นาซันนี่นาซัน คันนี้ก็น่าจะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับเพราะว่า เพิ่นล็อกประตูไว้ครับ มี2คัน นี่คันนี้ก็มี น่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาเครื่อง 3,000 นะครับดีเซลเนาะก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะครับที่ เดี๋ยวผมพายางตั้งแต่ต้นซอยผลกันเนาะ นี่ รถหายไปหลายครับเพราะว่า พอแต่ราคาออกก็แย่งกันซื้อรถทั้งเฮาทั้ง พ่อค้าทั้งบ่พ่อค้าโอ้ยมวนยังวะคุณพ่อคุณแม่เอ้ยผม เสียหารถให้ได้แต่ละคันนี่ต้องแย่งกันเด้ เนี่ย ตอนเดียวนะครับตอนเดียวมีไอ้แค่รีบอยส่งทึบคันนี้ถาราคาด้วยครับเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เอ้ยนี่3261ห้าผู้ใดหาอยากได้สเปคนี่เนี่ยเป็นตอนเดียวแล้วก็มี ไอ้แค่รีบอยส่งทึบครับอยู่ข้างหลังอะนะเบิ่งเอารถเนี่ย คันนี้ผมขอแจ้งด้วยเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ถามหลายนะครับ คันนี้มันเป็นตัว E ครับแล้วก็เป็นปี19นะครับ ราคามันสิบ่แม่น279เด้มันสิเป็น300,000กว่าครับคันนี้ หาเบิ่งอยู่กันเนาะก็เบิ่งเอาว่าคันนี้มันตอนแรกผมแจ้งว่าสเปคคล้ายๆจังซี่มันสิเป็น แต่ว่าคันนี้มันเป็นหน้า19ครับมันก็เลย300,000กว่าเนาะ เอา โอ้รถก็ได้หายไปหลายครั้งอ่ะผมพาไปเบิ่งให้ไล่ เด้ผมเฮ็ดวิดีโอไว้ให้แล้ว เฮ็ดวิดีโอไว้ให้แล้วส่วน 4ประตูคันนี้ยกสูง Prerunner คันนี้เป็นรถ เข้ามาเลย2มือแล้วคุณพ่อคุณแม่ถ้าราคาเด้อคันนี้เด้อ มันเป็นตัวท็อปครับนาเป็นนา16 17คันนี้ผมว่านาสีราคาอยู่3ปลายๆนะครับยังเก่งกับ400,000ต้นๆเนี่ยตัวนี้ได้ตัวท็อปความ หาผู้ใดได้นะครับแจ้งผมไว้เด้อ นะครับ1261นะครับเพราะว่า inspector เขาจะตรวจรถแล้วเดี๋ยวกระถาราคาเรื่องเดียวบานี้ เอา สองคันนี้ครับ ผู้ใดหาราคาอยู่ 219,000 บาทนี่มีอยู่2คัน ผมเฮ็ดรีวิวแยกไว้แล้วครับอันนี้ก็คือเดี๋ยว ผมเท่าที่สอบถามส่วนกลางเพื่อนว่าเซลล์ที่จองมานี่ก็คือลูกค้าเพื่อนจัดไฟแนนซ์บ่ผ่านเพื่อนสิขึ้น ก็เลยเอามาให้พ่อพี่น้องนะครับได้เบิ่งแต่ว่าผมมีคลิปเอาละก็ไปเรื่องย้อนหลังได้นะครับหรือว่าอยากได้รูปเพิ่มเติมก็แจ้งผมมาโหลด6982 219,000 เลขไม่ทั้งสองคันนี่เป็นเลขไม่200,000 กว่านะครับ แล้วก็สภาพตามที่เห็นเลยก็คือพร้อมใส่งานเนาะก็สิมีตำหนิอยู่นิดหน่อยนะครับ5782นี่เบิ่งเอารถ นะครับแต่ซุ้มกลมสีส้มที่ เห็นจอดอยู่นี่ก็คือเต้นเพิ่นเหมาไปเบิดแล้วครับ เอา มาที่นี่มีขั้นหนึ่งเขามามือสองมือนี่แหละ เป็นนาปี16ครับไอ้ที่ราคา279,000อันนี้ผมบ่ทันได้ฟันธงเด้อครับพี่น้อง เบิ่งลักษณะคือมันเป็นตัวเจอยู่แล้วเพราะว่า กระทะเนี่ยมันเป็นล้อกระทะมีฝาครอบล้อ นะครับเพราะว่าเดือน2เดือนที่เราเฮ็ดโปรโมชั่นรุ่นนี้ก็คือ279,000ถ้าผู้ใดอยากได้นะครับหรือว่าเบิ่งแล้วมักคันนี้นะครับ2247โทรมาบอกผมก่อนนะครับโทรบอกผมก่อนมือสองมือราคามันออกแน่นอนแหละ นะครับจะได้จับจองกันเอารถไปใส่กันเนาะ อย่าโค้งสม โอ้ รถหายไปหลายเลยครับนี่ตั้งกี่จอดเต็มอยู่พี่หลังเลยไปเบิดแล้ว นี่โค้งสมคันนี้บ่แน่ใจว่าว่างบ่แต่ว่า เท่าที่เห็นเนี่ยมันถูกจองเบิดแล้วครับแต่ว่ามันน่าจะติดเรื่องของไฟแนนซ์ บางขั้นก็ สลับแล้วสลับอีกครับก็สลับไฟแนนซ์บ่ผ่านจักเทีย สุดท้ายก็ต้องไป คืนจองกันละครับแต่ว่าบ่แม่นผมหรอกเพราะว่าผมก็ ไฟแนนซ์นี่บ่ค่อยรับเคสปานใด <laughs> เอาแม่ต้องมั่นใจว่าเจ้าของซื้อได้ยังค่อยรับเคสไหมครับพี่พ่อพี่น้องเนี่ย4836ผู้ใดที่เป็นเจ้าของเนาะ เป็นมิวเอ็กครับพ่อพี่น้องครับนี่งามแค่นี้งามเลย นะครับรุดจองแม่789,000แต่จำบ่ผิดนะครับ4836ผู้ใดเอาไปใส่ไปลุยปลาเอาไปใส่ที่ประจำวันเครื่อง 3,000 ดีเซล มาเอาคันนี้โลดครับก่อนที่มันสิไปล้านครับ เนี่ย เบิ่งเอาพี่น้อง ในส่วนของตอนเดียวนะครับที่เป็น ส่งก็คือตู้ทึบส่งสูงเป็นนาหมูปลาปี 20จนฮอดปี 23 ราคาก็เริ่มต้นที่ 359,000 นะครับสูงสุดก็ 379,000 ครับขึ้นอยู่กับเลขไม่กับตัวรถโอ้มุนอุ้ยปุ้ย <laughs> คันผู้ใดอยากได้นะครับผู้ใดอยากได้นะครับก็ แจ้งผมมาก่อนเดี๋ยวผมเบิ่งรถไปให้ว่าคันใดไปจะซื้อนะครับสิคัดไว้ให้สักก่อนแล้วค่อย ว่ากันค่อยจองค่อยเฮ็ดเรื่อง มาจงมาจำกันเนาะพี่น้องนะเอ้าผมเห็นแวบๆอยู่อีซูซูของมาเมื่อวานนี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งก่อน อ่ะ นี่ คันนี้เลย ตอนเดียวอีซูซูสำหรับสมาชิกของ FC ของ อีซูซู665 เบิ่งไว้เด้อครับนี่เป็นอลูมิเนียมนะครับทรงสูงหนา4.60 เมตรครับนี่หัวสูงสเปคแรกนี่ วัวสภาพดีอยู่เด้นี่ นี่ครับ เนี่ย หาผู้ใดอยากได้ส่งนี่นะครับ โทรมาแจ้งผมก่อนเลยผมว่ามือสองมือนี่ละราคามาแน่นอนเพราะว่ามันมาได้ ผมเห็นอยู่แวบๆแต่ว่าเขาเจ้าค่าเอาไปตรวจอยู่ไหมครับก็เลย บ่เห็นหัวแต่เห็นมือนี่แหละเนี่ย จำไว้เด้อคันนี้เด้อ665เนี่ย แล้วก็มีอีกคันหนึ่ง เป็นค่าโกบ็อกครับค่าโกบ็อก นี่ ผู้ใดหามหาผมอยู่เนี่ยนี่ไม่เข้ามาคันหนึ่งนี่3498 3498เป็นค่าโกบ็อกนะครับ บอกได้เลยว่านานี่ขายดีนะครับ ขายดีผมเบิ่งภาพเบิ่งข้างหลัง อุ้ยสภาพดีพี่น้องนี่มึงด้วย นี่ครับ38945ผู้ใดหาอยู่ เป็นค่าโกบ็อกอีซูซูนะครับ เอาเขาว่ากันนะครับ หาอยากได้เนาะเอา สี่ประตูเกียร์ออโต้ คันนี้ยังอยู่เด้นี่9533นะครับเป็นตัวเตี้ยนะครับ แล้วก็ตอนเดียว ตัวสปาอีซูซูนะครับเป็นปี21 22กับราคาตั้งแต่299เลยนะครับเป็น ตอนเดียวนะครับตอนเดียวที่มีแคลิบอยส่งทึบนะครับผู้ใดอยากได้ ก็แจ้งผมมาเดี๋ยวผมคัดไว้ให้ก่อนนะครับแล้วเบิ่งไว้ให้ก่อน ส่วน กระบะที่ตอนนี้กำลังกระแสกำลังสิ มาแรงเลยก็คือ แคปนะครับปีตั้งแต่22 23เนี่ยครับหน้าแบบนี้เลยครับเลขไม่หลักหมื่นครับเริ่มต้นที่ 439,000นะครับราคามันออกมาแล้วหาผู้ใดอยากได้ ผมเฮ็ดคลิปไว้เมื่อวานนี่กับพี่ไส้ FC ลูกค้าเก่านะครับเพิ่นอยู่ชลบุรีเพิ่นก็จองไปคันหนึงแล้วหาผู้ใดอยากได้อีกก็ ยังมีอีกหลายคันอยู่ที่สวยๆนะครับ ก็แจ้งมาเอาแล้วกัน เนี่ย ส่วน กลุ่มรถที่เป็นโค้งสมโอ้ยมวนกรุ๊ปยังว่าพี่น้องเนี่ย ผมถ่ายเนี่ยถ่ายอย่างเดียวว่าผู้ใดจัดไฟแนนซ์บ่ผ่านอย่างเดียวเพราะว่าเคสของลุงน้ำมนต์นี่บ่รับเคสที่ ไฟแนนซ์ครับเพราะว่าไฟแนนซ์ผ่านยากครับในส่วนของรถดัดแปลงนะครับ เน้นซื้อสดนะครับ 249,000 แวตจากบาทกับบ่ได้เสียค่าโอนแค่ 2,700 ซ้ำนั่นล่ะครับเดี๋ยวเอาไปปรับสภาพให้เลยนะครับนี่ เนี่ยแคปฟ้าวมาเอาเดี๋ยวผมเบิ่งก่อนคันแหบบ่ฮ้อนผมจะแยกมันออกมาให้เป็นกลุ่มให้นะครับ เพราะว่ามื้อนี้แดดแห้งคักใหม่แล้ว หัวล้านใหม่มาแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> อุ้ยนี่ครับเนี่ยนาเนี่ยไอ้279เนี่ยบ่ทันครับไปเบิดแล้ว นะครับถ้ารถใหม่เขามาแล้วกันเนาะในส่วนของกลุ่ม ที่เป็น ไอ้รถ4ประตูเตี้ยเฮ็ดราคาโปรโมชั่นนะครับ เนี่ยแคปงามๆเลย เอานี่ อันนี้ที่เรนเนอร์ปี19เดี๋ยวผมเช็คมันก่อนว่าคันนี้มันติดอีหยังพุ่นน่าสิติดไอ้เช่าระยะสั้นถาวรครับก็เลยซื้อขายกันบ่ได้คันจำบ่ผิดนะคันนี้ นะครับหรือว่าคันประสงค์อยากได้ก็แจ้งผมมาแล้วกันเดี๋ยวผมเบิ่งให้นะครับ เนี่ยในส่วนของแคปนะครับ แคปสมาร์ทแคปสีขาวเนี่ยรุ่นเนี่ยเป็นแต่ซื้อครับรถสภาพดีแทบทุกคันเลยนะครับเพราะมันเป็นปีใหม่ นะครับปีใหม่เนี่ย6029นะครับ นี่6034จังเสีย มีแต่คันงามๆครับพ่อพี่น้องเลย โอ้ไททันก็จอดเบลอเธออยู่นี่ละถ้าผู้ใดมาเอาเนาะนี่เนาะ589 589,000คันจำบ่ผิดนะ เอาในกลุ่มของรถ เก๋งพ่อพี่น้อง รถเก๋งที่เป็นรุ่นแอลติดขายดับขายดี ผมเฮ็ดคลิปไว้5คันเด้อ แต่ว่าทั้ง5คันนี่ที่จอดไล่ซ้ายไว้นี่ยังบ่ทันมีราคาออกนะครับ ราคายังบ่ทันได้ออกก็เลยซื้อขายให้ได้เพราะว่ามีพี่ชายเพิ่นนึงเพิ่น จ้องสิเอาอยู่คันนึงอยู่ผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่าคันราคาออกผมก็สิได้ส่งค่าเพิ่นแล้ววะ นะครับ จะได้ฝากออกไปใส่เนี่ย มีหนาตั้งแต่มา17เลยหนานี่ครับปี17ปี17ก็อย่างที่ผมแจ้งราคาตั้งแต่299ฮอด300,000 300,000กว่านะครับคันปี20ก็สิ400,000กว่า ไอปี19ครับ20 400,000กว่าครับคันปี17ก็299หรือถึง300,000กว่านะประมาณนี้นะครับเพื่อน นี่ก็คือในส่วนของร้าน จอดอีกร้านหนึ่งซึ่ง เป็นสาขาอยู่นะครับ บางนาติดกับไบเทคบางนาแหละครับเนี่ยคันนี้ยังอยู่ได้นี่ 939,004 ประตูยกสูง เกียร์ออโต้ 2.8 4 wheel ครับ ปี21ได้22นี่แหละหน้ามันนะ คันผู้เลขได้ข้อมูลแจ้งผมเด้อ มีอยู่คันเดียวคอหล่อนะครับ งามคักนะครับ ถ้าอยากได้เนาะก็แจ้งผมมาแล้วกัน ในส่วนของมื้อนี้นะครับก็ อัปเดตในส่วนรถที่ เขามาใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นคลิปเนาะก็สิมีรถเขามาหลากหลาย นะครับ มาเรื่อยๆเลยแหละมาสู้มือนะครับ ผมก็ต้องตื่นเช้าสู้มือ เพื่อที่จะมาหารถให้พ่อพี่น้องนะครับ ได้ไปใส่งานกัน เนาะ เอาเป็นถึงเวลาอันเป็นสมควรแล้วครับเมื่อนี้ผมก็ สิได้นะครับ ไป กินข้าวกินน้ำแล้วก็จะได้ไป <laughs> เขียนเอกสารให้พ่อพี่น้องที่จองรถเข้ามานะครับ จะได้เตรียมทั้งปล่อยรถทั้งปรับสภาพรถสภาพสีโอ้มุนวิปุ้ยม้วนกุ๊บครับ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามนะครับ แล้วก็ พ่อพี่น้อง FC ทั้งหลายแหละที่โทรมาให้กำลังใจแล้วก็โอ้มีแต่คนบ้านเฮาก็หลาย คนไทยก็หลาย ทุกภาคส่วนครับทั้งหาภาคแล้วครับ มาเบิดนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคน แล้วก็ดูแลสู่หูสู่คนทั่วถึงกันอยู่แล้วสำหรับลุงนนท์คมนาสำหรับมือนี้ขอลาไปแล้ว สวัสดีครับ